สวัสดีค่ะ พี่ Kannii's AIA นะคะ วันนี้มานำเสนอแบบประกันนะคะ เพศหญิงอายุ สามสิบสาม ปีค่ะ ความคุ้มครองอยู่ที่ทุนชีวิต หนึ่งแสน บาทนะคะ สัญญาเพิ่มเติมจะมีคุ้มครองอุบัติเหตุนะคะ และก็อุบัติเหตุจากสาธารณภัยนะคะ แผนค่ารักษาพยาบาลเหมาจ่ายในวงเงิน หนึ่งล้านบาทนะคะ จ่ายตามจริงนะคะ ล้านหนึ่งนะคะ เบิกได้ตามจริงนะคะ แล้วก็ความคุ้มครองมะเร็งนะคะ สามแสน บาทนะคะ แล้วก็ถ้านอนโรงพยาบาลได้วันละ หนึ่งพัน นะคะ อีกตัวหนึ่งคือคุ้มครองโรคร้ายแรงนะคะ ตรวจแล้วเจอจ่ายจบนะคะ สามแสน บาทนะคะ ลูกค้าชำระเบี้ยทั้งหมด ยี่สิบ ปีนะคะ ตัวตัวของสัญญาหลักนะคะ ชำระ ยี่สิบ ปี จากนั้นไม่ต้องชำระนะคะ คุ้มครองจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีนะคะ เบี้ยหลักที่เราจ่ายไปทั้งสิ้นอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบ บาทนะคะ เราจะได้คืนตอนอายุ อ่า เก้าสิบแปด ปีนะคะ ได้คืน หนึ่งแสน นะคะ แต่จ่ายไปแค่ สามหมื่น นะคะ อันนี้คิดเฉพาะเบี้ยหลักนะคะ ตัวนี้นะคะ จ่าย ยี่สิบ ปีจนถึง ห้าสิบสอง นะคะ เบี้ยราคาเท่าเดิมตลอดอายุนะคะ เสร็จแล้วได้คืนตอนอายุ เก้าสิบแปด นะคะ ที่ หนึ่งแสน บาทนะคะ ถ้าเสียชีวิตทุกกรณีนะคะ ก็รับเงิน หนึ่งแสน บาทเลยนะคะ สัญญาเพิ่มเติมก็จะมีอุบัติเหตุนะคะ หนึ่งแสน บาทนะคะ ถ้าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะคะ ก็ได้ สองแสน นะคะ รวมกับทุนเดิมอันนี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าอุบัติเหตุครั้งนั้นเป็นสาธารณภัยได้ สองแสน ตรงนี้นะคะ แล้วก็ได้อีก หนึ่งแสน เป็น สามแสน นะคะ เช่นเกิดอุบัติเหตุบนรถเมล์รถไฟนะคะ ในลิฟต์ ในโรงหนังนะคะ อย่างนี้จะได้ สองแสน นะคะ บวกอันนี้เป็น สามแสน นะคะ ถ้าเสียแขนขาตาหรืออวัยวะก็จะจ่าย หนึ่งแสน นะคะ อันนี้เสีย เสียแขนขาสองข้างนะคะ ถ้าเสียข้างเดียวนะคะ ก็จ่าย หกหมื่น ถ้าเสียนิ้วหัวแม่มือนิ้วชี้ข้างเดียวกันนะคะ จ่าย สองหมื่นห้าพัน นะคะ ส่วนข้างล่างนี้ถ้าเสียจากสาธารณภัยนะคะ จะจ่ายเพิ่ม สองเท่าค่ะ หากพักรักษาตัวด้วยอุบัติเหตุจะจ่ายสัปดาห์ละ สามร้อย นะคะ ถ้าพิการชั่วคราวนะคะ ก็จะจ่ายสัปดาห์ละ หกร้อย นะคะ แต่ถ้าพิ- พิการบางส่วนนะคะ จ่ายสัปดาห์ละ สองร้อย แล้วก็ถ้าพิการถาวรไปเลยนะคะ ก็จะจ่ายเป็นรายปีเลยนะคะ ปีละ หนึ่งหมื่น บาท สิบ ปีนะคะ ค่ารักษาพยาบาลเหมาจ่ายในวงเงินหนึ่งล้านนะคะ จะเจ็บป่วยตรงไหนนะคะ เรื่องอะไรก็จ่ายตามจริงในวงเงินหนึ่งล้านนะคะ แต่จะมีค่าห้องจำกัดนะคะ ค่าห้องพยาบาลอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ถ้านอนพยาบาลเกิน หนึ่งพันห้าร้อย ก็อาจจะต้องออกค่าห้องเองนะคะ แต่ในส่วนของค่ารักษาเนี่ยจ่ายตามจริงหนึ่งล้านนะคะ มะเร็งนะคะ สาม สามแสนนะคะ ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตจากมะเร็งจ่ายให้ สามแสน บวกกับอันนี้อีก หนึ่งแสน เป็น สี่แสนนะคะ แต่ถ้าไม่เสียชีวิตนะคะ ถ้านอนโรงพยาบาลด้วยโรคมะเร็งจ่ายให้ วันละ สามพัน บาทนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นค่าชดเชยรายได้ ถ้าเรานอนโรงพยาบาลนะคะ จ่ายให้วันละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ถ้านอนคืนแรกจะบวกค่ายาไปให้ หนึ่งพัน บาท เป็น สองพัน บาทนะคะ ถ้านอนคืนแรกนะคะ สองพัน บาท คืนต่อไปก็คืนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ แต่ถ้านอน ไอ ซี ยู ก็จะได้ สาม เท่านะคะ วันละ สามพัน บาทนะคะ สัญญาคุ้มครองโรคร้ายแรงเจอจ่ายจบนะคะ ความคุ้มครองอยู่ที่ สามแสน บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณหมอตรวจเจอโรคร้ายแรงนะคะ ระดับต้นถึงระดับกลางจะจ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงิน สามแสน นะคะ คือจ่ายทั้งสิ้นอยู่ที่ แสนสอง นะคะ ไม่ต้องเสียชีวิตนะคะ ตรวจเจอแล้วก็จ่ายเลย แสนสอง นะคะ แต่ถ้าถ้าเจอในระยะสุดท้ายนะคะ รุนแรงมากก็จ่ายให้ไปเลยค่ะ สามแสน นะคะ ไอตัวนี้ไม่ต้องเสียชีวิตนะคะ รวมเบี้ยที่ต้องชำระรายปีอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ ถ้าหากลูกค้า ชำระเป็นรายเดือนนะคะ ชำระเป็นรายเดือนนะคะ อยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะคะ ความคุ้มครองของของอ่าค่ารักษาพยาบาลนี่นะคะ หนึ่งล้านบาทจะตกอยู่ที่เดือนละ สองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนความคุ้มครองเป็นแผน ห้าล้านบาทนะคะ ห้าล้านบาทนะคะ ค่าห้องจะได้วันละ สามพัน บาทนะคะ รายเดือนจะอยู่ที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ เพิ่มเงินแค่ สี่พัน บาทนะคะ ได้วงเงิน ห้าล้านนะคะ ห้าล้าน ถ้า หนึ่งล้านนะคะ เราจะได้ค่าห้องอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ แต่ถ้าเป็น ห้าล้านนะคะ เราจะได้ค่าห้องสูงสุดถึง สามพัน บาทเลยนะคะ อันนี้ถ้านอนอาจจะได้เพิ่มอีก สอง เท่านะคะ แล้วก็วงเงินก็เพิ่มเป็น ห้าล้านเลยทีเดียวนะคะ หากสนใจก็ติดต่อที่พี่กันนี่ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ